พ่อใหญ่วีเป็นผีบ้าว่าซั่น ลูกหลาน <laughs> ถือขันถือน้ำหอมมา มาฟังเสียงอีพ่อบ่าววีนั่งเว้าอยู่ในห้องส่งนี่ เสียงเว้าอยู่ข้างนอกมันก็ออกไปบ่ทันละ เวลากำลังเว้า เวลาบันทึกกับเครื่องเสียง อันจักแม่นนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวคือผีบ้าเนาะ มันก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ห้องจัดรายการ ห้องบันทึกเสียง แต่ก่อนแฮ่งบ่ได้นุ่งเสื้อจั่งซี้ บ่าววีนั่น นุ่งเสื้อกล้าม นุ่งกางเกง หาลางมื้อนุ่งกางเกงใน ผ้าขนหนูก็บ่นุ่ง นุ่งนั่งอยู่โต๊ะ จัดรายการ ส่งในส่งขาสั้นน้อยๆ นั่งจัดรายการ คนอยู่ทางนอกก็เหลียวส่องบ่เห็นบ่าววี ก็เลยสำบาย คันผู้ใดมาจั่งซี้ก็กดปุ่มมันก็ บ่าววีก็สิได้ยินเสียงเนาะแม่ใหญ่ เอ้า แต่ว่าเดี๋ยวนี้สำบายโพดแล้ว มีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ไปไสก็ไลฟ์สดจัดได้ คันบ่ขี้คร้านเว้านะ มื้อวานนี่บ่าววีผัดคุยกับนางหยังเนาะ เอ้า บ่เอ่ยชื่อละ ถามว่ายางราคาเท่าใดนางเอ้ย กิโลละ 30 กว่าบาทจ้ะ เออ ได้นายกผู้นี้มาก็ยางเป็นราคาค่อยขึ้นเนาะ โอ้ย ก็ดีอยู่ดอก ตาทวีซะ แต่ก่อนนี่ยางกิโลละ 100 บาทนี่ ทุกข์หลายฉันนี่ว่าซั่น เอามาคือทุกข์ ยางกิโลละ 20 บาท 30 บาทนี่ เฮ็ดให้ฉันนี่มีความสุขว่าซั่น เอ้า มาคือว่าจั่งซั่นอีหล่าซั่น บ่าววีว่า เอายางกิโลละ 100 เพิ่นก็มีรถคันใหม่ เพิ่นก็ไปหาเมียน้อยพุ้นตั๊วว่าซั่น ยางลงราคานี่ จั่งแม่นสมพื้นมัน รถเขาก็มายึดเอาว่าซั่น กลับมาอยู่นำอีหล่าคือเก่าว่าซั่น ฉะนั้นเลยบ่อยากได้มันหลายดอกว่าซั่น <laughs> โอ้ย จั่งมันมีคู่แนวเด้สนม ยางกิโลละ 100 บ่ดีก็มี ย้านผัวไปหากิ๊กว่าซั่น มาโพดมาว่าแท้ โรคบ้าๆ บอๆ เนาะแม่ใหญ่ สิหาว่าพ่อใหญ่บ่าววีเป็นบ้าก็บ่แม่นล่ะ หรือมันแม่นอีหลีบ่ โรคบ้าๆ บอๆ บ่ สุขภาพบ่าววีดีครับ ลูกสาวหลานสาว อยู่บ้าน ทางตำบลบ้านค้อใกล้ๆ นี่แหละครับ คันอีพ่อมานี่สินวดให้ว่าซั่น บ่าววีก็ เอา บ่นวดดอก มันสิเจ็บชิงซั่นดอก ขอบใจหลายๆ เด้อหล่าเด้อซั่นดอก คันสิมานวดอยู่พี้ก็บ่อยากให้มา มันเป็นภาระเขาเนาะพี่น้อง กราบขอบคุณ กราบขอบคุณ ผู้ปรารถนาดี พ่อใหญ่ทองล่าการกล้าว่าจั่งใด ไปนำอยู่บ่ เฮ็ดข้าวโพดขาดทุนใหญ่เอ้ย ว่าซั่น บ่ขาดทุนหยังได ปล่อยงัวไปกินเนาะพี่น้อง ลงทุนเป็นพันสองพัน ค่าเมล็ดมัน ค่าปุ๋ย ปลูกแล้วขายได้ 300 400 นี่ว่าซั่น งัวกะกินว่าซั่น <laughs> ระมัดระวังครับพี่น้องครับ